ไปดูกันต่อเรายังอยู่กับเรื่องของยาเสพติดนะครับการปราบปรามแน่นอนว่าตำรวจเองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเรื่องนี้
ค่ะ
โดยนะครับในวันนี้เองเนี่ยกับ เรื่องที่รัฐมนตรีกลาโหมนะครับท่านก็มีการออกมาพูดบอกว่าทหารพร้อมช่วยตำรวจกวาดล้างยาเสพติดนะแล้วก็ต้องมีการเร่งประสานกับปปส.ด้วยนะครับออกบัตรผู้ช่วยให้อำนาจทหารทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับกล่าวหลังการประชุมครม.นะฮะถึงการร่วมแถลงตรวจยึดยาบ้าเกือบ3ล้านเม็ดที่จังหวัดมุกดาหารนะครับเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่มีข้อสังเกตเนี่ย เมื่อเจ้าหน้าที่เร่งจับกุมหนักทั้งฝั่งตรงข้ามก็พยายามหนักเช่นเดียวกันซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องไม่ลดละโดยทางกองทัพนะครับพยายามมีมาตรการโดยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วยขณะนี้เนี่ยทหารทำงานกับตำรวจที่มีอำนาจจับกุมโดยตำรวจดำเนินการจับกุมไประยะหนึ่งส่วนทหารจะรับต่อเป็นไม้ที่2จะต้องเข้าไปเก็บกวาดนะครับโดยได้ประสานไปทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปส.เพื่อออกบัตรผู้ช่วยให้กับทหารมีอำนาจในการทำงานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นโดยคาดการเอาไว้นะครับบอกว่าจะเริ่มนำร่องในวันที่ 12 มีนาคมปีหน้านะครับ 2568 ครับ